สวัสดีครับพ่อพี่น้องครับผมครับพบกับเอกเขียนใช่ครับกับช่อง Tawil Farm นะครับ มาแบ่งปันนะครับสาระความรู้นะครับเกี่ยวกับเรื่องของการเลี้ยงหมู อีกเช่นเคยนะครับพ่อพี่น้องครับ นะครับเปิดคลิปมานะครับก็นะครับพาพ่อแม่พี่น้องนะครับมาเบิ่ง นะครับแม่พันธุ์ตัวแทนเนาะที่ผมเลี้ยงไว้นะครับ ชุดนี้นะครับ11ตัวด้วยกันนะครับเป็นแม่พันธุ์2สายนะครับ50-50นะครับ แม่ยืนเขาเป็นแม่ราชไว้นะครับ ผมก็ได้นำซื้อน้ำเชื่อนะครับ เขามาผสมนะครับตัวนี้เนาะเป็นพอลแลนเลชวอโดนะครับเดี๋ยวขึ้นภาพไปบ้างพ่อพี่น้องครับ นะครับที่พ่อพี่น้องเห็นไปนะก็เป็นพ่อเขานะครับที่ผมได้ซื้อน้ำเชื้อนะครับมาผสมกับแม่เลือดลอยที่ผมมีในฟาร์มนะครับเพื่อผลิตเป็นลูกหมู นะครับแม่พันธุ์ตัวแทนเนาะแม่พันธุ์2สายเลือด 50-50 นะครับ ตรงนี้เนาะนะครับสำหรับประเด็นมื้อนี้ก็จะพานะครับพี่น้องนะครับมาแบ่งปันนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของการเลือกแม่พันธุ์ทดแทนนะครับที่สำหรับเกษตรกรมือใหม่เนาะท่านไหนที่นะครับอยากจะเลี้ยงหมูนะครับ อยากจะเลี้ยงหมูในช่วงที่ราคาหมูลงนะครับพี่น้องครับ เพราะช่วงนี้ราคาหมูก็ค่อนข้างราคาหมูหน้าฟาร์มนะครับราคาหมูเป็นเนาะ ราคาหมูมีชีวิตค่อนข้างถูกแต่เนื้อหมูก็ ราคาก็ยังถือว่าทรงตัวอยู่นะครับที่ว่าขายนำ ชุมชนหรือในห้างสรรพสินค้าเนาะ ตรงนี้นะครับการในเรื่องของการเลือกแม่พันธุ์นะครับพี่น้องครับก็จะมี นะครับประเด็นหลักๆนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นภาพนะครับให้พี่น้องได้เบิ่งกันนะครับ ก็จะมีหัวข้ออยู่ประมาณ5หัวข้อนะครับที่เราจะนะครับนำมาพิจารณาในการ เบิ่งนะครับแม่พันธุ์แม่นั้นนะครับบ่ว่าจะเป็นแม่พันธุ์เลือดร้อยนะครับแม่พันธุ์2สายที่เราจะเขานำมาเข้ามาเลี้ยงในฟาร์มเราเนาะนะครับพ่อพี่น้องครับก็จะเป็นในเรื่องของประเด็นแรกนะครับเรื่องขนาด นะครับก็ให้พ่อพี่น้องนะครับสังเกตเบิ่งนะครับ เรื่องขานะครับ ขานะครับข้อขาหมูนี่ก็คือว่าต้องกีบเท้าหมูนะครับพ่อพี่น้องครับต้องมีลักษณะการจิกเนาะขาหน้านะครับขาหลัง นะครับสังเกตเบิ่งนะครับ ถ้าเป็นลักษณะขาหลังของประเด็นที่2เนี่ยคือว่าทำหมูขาอ่อนตรงข้อขาเขาจะเป็นตีนเป็ดนะครับตรงนี้เนาะอุ้มท้องไปโดนๆหมูจะเป็นคล้ายๆกับเหมือนตีนไก่นะครับ เกินว่าข้อขามันยาวมันเหยียดมันยาวคือว่า อาจจะเป็นแม่พันธุ์ที่ลักษณะที่บ่ค่อยดีนะครับ การที่ว่าเราเลี้ยงไประยะยาวๆอุ้มท้องไปปี2ปีจังซี้ครับก็จะ มีปัญหาเรื่องขาได้นะครับกีบขาได้นะครับเรื่องกีบนะครับกีบหน้ากีบหลังนะครับตรงกีบกับมีลักษณะใหญ่นะครับทอกันเสมอกันเนาะบ่มีกีบซ้ายกีบขวามีลักษณะยาวกว่ากันนะครับ ตรงนี้นะครับ ส่วนเรื่องหัวข้อที่3นะครับก็จะเป็นเรื่องขาหน้านะครับแล้วก็ขาหลังนะครับ ให้พ่อพี่น้องสังเกตเบิ่งนะครับแล้วก็ให้คะแนนเนาะเพราะว่าถ้าหมูยืนเฮาหันหน้าเข้าตรงหาหมูเนี่ย ลักษณะแม่พันธุ์ที่ดีก็คือว่าต้องยืนขาตรงนะครับ บ่มีลักษณะขางอแบะออกข้างเนาะนะครับตามที่เอกสารที่ผมให้ไปนะครับก็จะมีลำดับคะแนนนะครับให้ลักษณะหมูขาโก่งขาแบะออกข้างนะครับ การย่างการเดินเขาก็จะบ่ค่อย โอเคนะครับบ่ค่อยดีเท่าที่ควรนะครับตรงนี้เนาะก็เป็นหลักเกณฑ์การพิจารณาเบื้องต้นนะครับที่เราจะนำมานะครับ เลือกคัดแม่พันธุ์เข้าฟาร์มเฮานะครับแล้วก็ขาหลังนะครับพ่อพี่น้องครับก็ต้องเหยียดตรงเนาะเบิ่งจากด้านท้ายด้านตูดหมูเข้าไปนะครับ ตรงๆนะครับบ่แบะบ่โก่งนะครับแล้วก็บ่ ลักษณะผิดปกตินะครับ แล้วก็ ประเด็นที่4นะครับเรื่องของหลังนะครับ หลังก็ต้อง เบิ่งจากด้านข้างนะครับก็ต้องตรงเนาะบ่เอน ไม่เอนเหมือนลักษณะของหมูท้องแอ่นนะครับหรือ ทาง ตูดก็บ่โก่งเกินไปนะครับ แล้วก็ ตัวนี้ผมให้ความสำคัญในตัวนี้ล่ะนะครับพี่น้องครับเรื่องเต้านม นะครับเรื่องเต้านมเนี่ยต้องค่อนข้างที่จะให้ความสำคัญนิดหนึ่งถ้าในกรณีที่เรา จะนำมาเป็นแม่พันธุ์นะครับบ่ว่าจะเป็นแม่พันธุ์เลือดร้อยหรือแม่พันธุ์ สองสายนะครับ ปัจจุบันนี้นะครับคือว่า สายพันธุ์หมูเนี่ยค่อนข้างที่จะ คือว่า ให้ ลูกค่อนข้างดกนะครับเต้านมแม่พันธุ์ก็ต้องหลายตามนะครับเพราะว่า ในกรณีที่ถ้าเต้านมน้อยนะครับลูกหมูคลอดมาหลาย ถ้าเกษตรกรท่านใดที่เลี้ยงแม่หมูบ่ได้จัดชุดผสมเนาะก็จะมีปัญหาเรื่องว่า ไม่มีแม่ฝากนะครับบ่มีแม่ฝากตรงนี้นะครับก็จะเป็นการเสียโอกาสนะครับการเลือกเต้านมก็เป็นอีก ข้อสำคัญหนึ่งนะครับที่ เราจะต้องนำมานะครับพิจารณาในเรื่องของอย่าให้แม่พันธุ์แม่นั้นนะครับเต้านมน้อยกว่า14เต้า นะครับข้างละ7เต้านะครับ14เต้าขึ้นไปนะครับเป็นการที่ดีมากๆนะครับในการเลือกแม่พันธุ์เนาะนะครับแล้วก็เต้านมนะครับก็ต้อง มีลักษณะที่เป็น หัวนมนะครับบ่เป็นหัวนมกลับเนาะหัวนมต้องเป็นหัวนมออกมาเลยนะครับแล้วก็ตำแหน่งของเต้านมนะครับเต้านมต้องมีการเรียงโตนะครับเป็นคู่ๆเนาะนะครับสำหรับที่แม่พันธุ์ที่มี14เต้าก็ต้องมีข้างละ7เต้านะครับ เสมอกันเป็นคู่กันนะครับตรงนี้เนาะแล้วก็การพัฒนาของเต้านมนะครับก็เบิ่งจากลักษณะที่แม่หมู7เดือน8เดือนขึ้นไปนะครับตรงนี้นะครับพ่อพี่น้องครับ ก็เป็นข้อมูลเบื้องต้นนะครับที่เรานำมาประกอบในการเลือกแม่พันธุ์ทดแทนของฟาร์มเฮานะครับที่ผมนำมาฝากในมื้อนี้ก็จะมีอยู่5ประเด็นหัวข้อแล้วกันนะครับ ถ้าพ่อพี่น้องท่านใดก็ได้มีโอกาสที่จะเลี้ยงหมูเนาะก็สามารถนำข้อมูลตรงนี้นะครับ ไปพิจารณาเบื้องต้นนะครับในการเลือกแม่พันธุ์เข้าฟาร์มของเราได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็มาแบ่งปันนะครับสาระความรู้นะครับเรื่องเกี่ยวกับเรื่องการเลี้ยงหมู นะครับให้กับพ่อพี่น้องนะครับแต่เพียงเท่านี้เนาะนะครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับพี่น้องครับถ้าคลิปนี้นะครับถ้าพี่น้องมองว่ามีประโยชน์เนาะก็อย่าลืมกดไลค์ให้กำลังใจกันนะครับกดติดตามเพื่อบ่พลาดการติดตามนะครับคลิปสาระดีๆเรื่องเกี่ยวกับน้องการเลี้ยงหมูนะครับ จากช่องถวิลฟาร์มนะครับพบพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าพี่น้องครับสำหรับวันนี้ลำลาพี่น้องไปเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ